คนขโมยสินค้าเราไปวะได้แล้วเว้ยพี่เปิดเลยฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมันมีอะไรไอโฟนรอพี่ ไอโฟนจริงด้วยอ่ะแบบนี้เนี่ยขายได้ตั้งหลายตังอ่ะในตลาดมืดอะ่ะฮ่า่อุ <s culiar applause> ้ยเยไม่เอากล่องสินค้าไปกล่องนึงว่ะเอาไงดีพี่แบบนี้เสียหายเป็นแสนเลยนะไม่ได้แล้วเดี๋ยวพี่ต้องไปเอาคืนมาว่ะฟุกแก็บฝ้ารถอยู่นี่แหละ <ine> เดี๋ยวพี่ไปดูทางนู้นก่อนได้ครับพี่ ว่าเรารีบไปกันก่อนดีกว่าตอนที่พวกมันจะมาเจอเชียช่ยเชี่ยหลบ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 เร็วมีคนมาไอ้บ้าเอ้ยไอย้พวกโัวขโมยแม่งทำมาหาก,กินสุจริตไม่เป็นไงวะ หาเอ้ยอย่าให้เจอนะมึง ีอะไรหรือเปล่าครับเอ้าคุณตำรวจมาพอดีเลยครับตำรวจมีอะไรหรือเปล่าครับแล้วนี่คุณมาทําอะไรข้างรถผมเอานี่รถคุณตำรวจเหรอครับใช่ครับรถผมเองอ๋อพอดีผมคิดว่ารถคันนี้เป็นรถของไอ้พวกวขโมยนะครับพอดีเมื่อกี้มีขโมยมาขโมยกล่องสินค้าผมเป็นไอโฟน20เครื่องครับผมก็เลยรีบตามมาดูแต่ก็ตามไม่ทันไม่รู้ตอนนี้มันหนีหายไปทางไหนแล้วครับครับไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยประสานงานตามหาเองนะครับขอบคุณมากเลยครับคุณตำรวจงั้นเดี๋ยวผมลองไปดูทางนู้นอีกทีนะครับเผื่อจะมีร่องรอยขอบคุณนะครับเจี๊ยสวยแล้วโง่เอ้ยโง่เอ้ย,อยเรือกหลบข้างรถใครไม่หลบมาเลือกหลบข้างรถตำรวจด่นะบ้าเอาพี่แล้วใครจะไปรู้ว่ามันเป็นรถตำรวจอะ่ะถ้าพี่รู้อะทำไมพี่ไม่บอกผมล่ะโอ้ยมึงยังไม่รู้เลยแล้วกูจะไปรู้ไอ้บ้า ยังไงพี่ตอนนี้ตำรวจกำลังประสานงานตามหาคนร้ายให้อยู่เอาไงดีวะพี่คือนออกไปตอนนี้เราโดนจับแน่เลยโอ้ยไม่รู้แกก็ช่วยฉันคิดดิว่าจะเอาไงต่อเออก็คิดอยู่นี่ไงแต่มันคิดไม่ออกเลยถามพี่เนี่ยโอ้งูเอ้คิดไม่ออกก็คิดให้มันออกดิว่าคำก็งโง่สองคำก็งโง่พี่คิดไม่ออกพี่ก็งอเหมือนกันแหละ จ่าตื่นได้แล้วงูจะหลับอยู่นั่นแหละมารับผมด้วยรับทราบครับเฮ้ยพี่กล่องไปนู่นแล้วเอาะนั่งเงมือยู่ทำไมไปตามมาดิวะเฮ้ย เฮ้ยพี่เฮ้ยไปไงทมไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นกล่องมันไปดูแล้วรีบตามไปเลยดิวะผมไหวแล้วพี่ผมวิ่งจนผมไม่ไหวแล้วถ้าพี่อยากให้มันทันนะนะพี่ก็บอกตำรวจอะให้มันจอด จะบ้าเหรอนี่ตำรวจให้มันมากคอแกเขาคุกเนี่ยวะโอ้โหพลาดจนได้ทำไมพี่ไม่แกะเชือกจะท้ายรถก่อนวะผมก็เลยเอาเชือกมัดกล่องไว้กลัวหอมจะหล่นเนี่ยเอ้าแกกูลืมนี่วะโอ้โหอุตส่าห์ขโมยมาได้แบบนี้มันก็เหนื่อยฟรีดิวะเซ็งจริงเลยวย ลุงงี้สู้ชัวเขคหนึ่งมาดีกว่าไปไปมึงนี่ม anyway. ันหลายทีแล้วนะฮะฮะจะเอาอย่างไงฮะฮะเอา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 อยากลองดีอะฮะมาดิมาดิจับได้แล้วไอ้หัวขโมยเฮ้ยนัดเพราะมึงกัแหละชวนกูทะเลาะเออเฮ้ยพี่แหละชวนทะเลาะมึงยังเราสองคนไม่โดนจับหรอกสวยจริงสวยงี้ปะเอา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 มาต้อทะเลาะกันทะเลาะไปทะเลาะในโคกนู่น

นี่มันกล่องไอโฟนนี่หว่าหรือว่าจะเป็นของผู้เสียหายคนนั้นเ่อยพวกเราจะครับใช่ครับ พูิงผิดไปแล้วอะเอานี่ใช่กล่องสินค้าของคุณหรือเปล่าครับมันติดกับรถมาไม่รู้ใครผูกไว้ฝีมือสองคนนี้แหละครับฮะคุณตำรวจไม่ต้องไปตามจับผู้ร้ายแล้วครับผมเอาผู้ร้ายไปส่งให้ถึงที่เลยสองคนนี้คือคนร้ายที่ขโมยกล่องสินค้าของคุณไปใช่ไหมครับใช่ครับอุตสาห์ทรชั่วทั้งทีเนี่ยแต่ดันทําไม่สําเร็จโอ้ยคุณครับไหนๆคุณก็ได้ของคืนแล้วอย่าจับพวกเราไปเลยนะครับใช่ครับ ตัวผมทําไปโดยที่ไม่คิดอะ่ะยกตัวอผมนะครับสายไปแล้วละ่ะมาคิดได้ตอนโดนจับเนี่ยก็คงไม่ทันละคราวหลังถ้าไม่อยากโดนจับอะ่ะก็จะทําช่วยอีกเข้าใจไหมงั้นเอาตัวไปลงพักเลยดีกว่าครับได้ครับเดี๋ยวผมช่วย หยุดเลย ทำอะไรของคุณเนี <slightly mer reais> ่ยเฮ้ยมันหายไปไหนวะดูนู้นดิขอบคุณมากนะคุณคุณนัทยู่นี่นี่เองผมมีเรื่องต้องแจ้งให้ทราบมีเรื่องอะไรว่ามาคือว่า แม่บ้านของคุณอาร์ตเราออกกระทันหันผมต้องแจ้งว่าเราคงหาแม่บ้านมาไม่ทันในวันสองวันนี้นะครับอ,อ่รถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะเอ,อเดียวก่อนคุณคุณเลยค่ะผู้หญิงคนนี้จะมาเป็นแม่บ้านคนใหม่ให้ฉันอะไรนะไม่เอาะถ้าฉันเดาไม่ผิดนะเธอน่าจะกำลังร้อนเงินอยู่อะ มาเป็นแม่บ้านชั่วขาวให้ฉันก็ได้ถ้าเลขาฉันหาแม่บ้านคนใหม่ได้เมื่อไหร่เธอค่อยออกฉันรวยนะฉันมีเงินจ่ายค่าจ้างให้เธอสองเท่าโอเคเิว okay. กาแฟได้แล้วค่ะ แบบนี้สงสัยว่าฉันจะใส่เกลือแทนน้ำตาลนะคะ,ะคุณอาคะเดี๋ยวฉันไม่ชงให้ใหม่นะคะไม่ต้องฉันหิวแล้วไปทำอะไรให้ฉันกินหน่อยสิ

นะครับผมว่าไล่เธอออกดีกว่าครับมาทำงานวันแรกก็สร้างเรื่องซะแล้วขอโทษค่ะแมานาะฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากซะหน่อยแขนแค่นิดเดียวเอาเป็นว่าถ้านายหาแม่บ้านคนใหม่มาได้เมื่อไหร่เราค่อยมาว่ากันนะครับไปนายออกไปเคลียร์ค่ารักษาพยบาบาลเถอะเดี๋ยวยฉันกลับบ้านกับน้องไว้ครับคุณนัทเธอดูแลคุณนัทให้ดีด้วยละ่ะ 妈，喝很难。 บ้างคะาอาร์กี้ได้ข่าวว่าคุณเข้าโรงพยาบาลเนี่ยกี้กับเบกก็เลยมาเยี่ยมแกนี่มันดวงซวยจริงๆเลยนะเว้ปีที่แล้วเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุจนขาเดินไม่ได้ฉันไม่ได้เป็นอะไรอะ่ะกำลังจะกลับบ้านแนละจะว่าไปแล้วเนี่ยแกมันก็น่าสงสารดีนะขาก็เดินไม่ได้แล้วอย่างนี้จะหาเมียไไงวะ <laughs> พ่อแม่กันเนี่ยคงต้องกุมใจแน่เลยที่ลูกชายคนเดียวต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> แต่ถ้าอาร์ตไม่ได้เป็นแบบนี้กี้ก็คงไม่ได้คบกับเบย์ถือว่ามันเป็นเรื่องดีๆนะคะเบยฉันว่าพวกคุณเนี่ยคงเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะคะ่ะที่ว่าคุณอาร์ตเนี่ยหามเมียไม่ได้อะเพราะว่าฉันเนี่ยแหละที่เป็นภรรยา หรอคะอาร์ตใช่นำวาเขาเป็นภรรยาขผมเงร์สนิยมแย่ลงนะคะอาร์ตเมื่อถ้าเทียบกับกี้แล้วเนี่ยเยเนี่ยมาตรฐานตัด<ส>มากเลยนะคะสำหรับผมแล้วอะนำวาดีกว่าคุณเยอะทำเป็นพูดไปเถอะกี้จะรอดูนหน้าอาร์ตว่าจะสู้เบเขาได้ไหมไม่ต้องรอลุ้นหรอกนะ ยังไงไอเ้เป๋เนี่ยมันไม่มีทางสู้อะไรผมได้หรอกตำแหน่งประธานบริษัทคนใหม่เนี่ยมันต้องเป็นของผมอยู่ดีงั้นเราไปกันเถอะค่ะเบยคุณอาคะฉันไม่รู้นะคะว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะ แต่ฉันเชื่อนะคะว่าคุณอาร์ตอ่ะจะต้องเอาชนะหมอน,นั้นได้แน่นอนอะ่ะเพราะว่าคุณอาร์ตอ่ะเป็นทั้งคนเก่งแล้วก็คนดีฉันเชื่อว่าคุณอาร์ทำได้อยู่แล้วนะคะฉันเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะ ไม่ต้องฉันแค่มาเอาของของที่ฉันเลืมไว้ตั้งแต่ที่ฉันเนี่ยยังอยู่ที่นี่งั้นเชิญตามสบายทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละครับ ตำแหน่งประธานรุ่นต่อไปเนี่ยต้องเป็นคุณแน่ๆที่รักที่รักเก็บพูดอย่างนี้สิครับเดี๋ยวไออาร์มเนี่ยมันก็เสียใจแย่หรอครับสู้ๆนะคะที่รักู งานผมหายไปไหนหมดอะงานหายหมดขนาดเนี้ยฉันอยากรู้นะักว่าจะเอาปัญญาที่ไหนไปสู้แฟนฉัน ไม่เจอฉันจะกลับแล้ว เลิกเสียเวลาเลยนะครับก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าคุณอาร์ตเนี่ยเขาไม่พร้อมครับขอโทษที่ให้รอนะคะทุกคนฉันจะขอพรีเซนต์แทนคุณอาร์ตในฐานะภรรยาค่ะ นี้นะคะก็คือโครงการที่คุณอาร์ตคิดไว้นะคะโดยทางเราเนี่ยจะมีหมู่บ้านไป3ามหลังด้กันนะคะก็จะมี2อห้องนอนและ2อห้องน้ำนะคะโดยหมู่บ้านนี้นะคะจะถูกจัดตั้งและฉันก็ขอจบการพรีเซนต์เพียงเท่านี้นะคะ เป็นใครกันแน่ฉันเหรอฉันก็แค่เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เรียนจบวิศวะคอมมาแล้วก็ช่วยกู้งานให้คุณได้แค่นั้นเองกู้งานคืองั้นเหรอใช่ก็ตอนนั้นน่ะแฟนตาของคุณน่ะแอบเข้าไปลบไฟไฟงานของคุณตอนที่คุณไม่อยู่อ่ะดิที่จริงมันก็เป็นความผิดของฉันเองอ่ะที่ให้เขาเข้าไปในห้องของคุณน่ะฉันขอโทษนะคุณ ผมว่าอะไรคุณไม่ได้หรอคุณทำได้ดีกว่าผมอีกมั้งเออฉันได้ยินเดข่าวองคุณพูดว่าเขาหาแม่ป้านในคุณได้แล้วอะ่ะงั้นฉันก็คงไม่จำเป็นอีกแล้วสินะงั้นฉันก็ถือว่าวันนี้ฉันทำงานที่นี่เป็นวันสุดท้ายแล้วกันเ,เดี๋ยวน้ำว้า แล้วถ้าผมอยากให้คุณอยู่ต่อล่ะคุณจะให้ฉันอยู่ทำไมอ่ะฉันทำงานบ้ <c oughs> านไม่เป็นคุณก็รู้อ่ะไม่ใช่ตำแหน่งแม่บ้านแต่เป็นตำแหน่งภรรยาท่านประธานทางหาผมชอบคุณคุณนมวศคุณเป็นคนดีน่ารักแถมยังเก่งด้วย ถ้าคุณไม่ลังเกลียดที่ขาผมเป็นแบบนี้นคุณช่วยมาอยู่เคีงข้างผมได้ไหม